สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับมีอีกเพียนะครับ ที่ดูดกินใบทุเรียนนะครับ นี่ครับ เขาเรียกเพี้ยจักจั่นนะครับ นี่ครับ เขาจะดูดกินใบทุเรียนนะครับ เป็นภัยอันตรายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเดินแล้วครับนี่ครับโดดแล้วครับ นี่นะครับ เพื่อนๆครับ เรียกเพี้ยจักจั่นนะครับ จะทำลายใบทุเรียนนะครับ เพื่อนๆครับนู่นอีกตัวครับนู่นครับนี่ครับเยอะเลยครับ ดูครับ นี่นะครับเพี้ยพวกนี้นะครับที่ว่าทำลายใบทุเรียนอีกครับ นู่นครับเยอะเลยครับ ฝนก็ไม่แรงครับเราจะฉีดยาไม่ได้แล้วครับ นู่นครับเขาตายไปนี่แล้วครับ นี่ครับเรียกเพี้ยจักจั่นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวอันตรายครับมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับต้องใช้กล้องซูมเอาแล้วครับ ถึงจะเห็นตัวมันครับ ทองใครมีครับรีบฉีดเลยครับเขาเรียกเพี้ยกระโดดแล้วครับ ลมก็พัดจังเลยครับจะให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วครับ นี่นะครับ ต้องใช้กล้องซูมเอาแล้วครับเพื่อนๆครับ เขาเรียกเพี้ยกระโดดนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเราเจอต้องรีบฉีดเลยครับ เอาไว้ไม่ได้แล้วครับ ดูดใบทุเรียนเรา เสียหมดแล้วครับ นี่ครับของผมมีครับ จะต้องรีบฉีดแล้วครับแต่ฝน ไม่หยุดเลยครับ ดูครับกินใบเสียเลยครับ นี่นะครับ จะกินใบเสียหมดแล้วครับร่วงหมดแล้วครับ เราต้องรีบฉีดแล้วครับ ผมเลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูแล้วครับนี่ครับเขาเรียกเพี้ยกระโดดนะครับ หรือเพี้ยจักจั่นนะครับ นั่นครับนั่นครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ ก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆได้ดูชมกันแล้วครับ มันจะเข้าทำลายใบทุเรียนอ่อนนะครับ นี่ครับกำลัง โน่นนะครับ โน่นครับวิ่งมาโน่นแล้วครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ครับเพื่อนๆครับได้ดูได้ชมกันแล้วครับผมก็จบวิดีโอแค่นี้นะครับ